มาเจอกับช่อง NOONATT Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์เราก็ได้ฤกษ์ที่จะทำคลิปแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะไปวัดกันนะคะ เพราะว่า วันจันทร์ที่จะถึงนี้ก็เป็นวันเกิดแล้ว เราก็จะไปทำบุญวันเกิดกันนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าวัดที่นี่จะเป็นยังไง ต่อรถ ไปวัดนะคะ แต่ว่าเราดูเวลารถแล้วมันจะมาอีก 19 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อดอกไม้กันก่อนนะคะ แบบไหนดี ทุกคนคืออยากเอาอันนี้มากแต่ว่า มันเป็นกระถาง เอายังไงดี ทุกคนคะตอนนี้เราก็ขึ้นรถมาแล้วนะคะ เราไม่รู้เลยว่าจะลงป้ายตรงไหนแต่ว่านัดดูในเน็ตมาแล้วนะคะ ประมาณ 17 ป้าย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะลงหรือเปล่า เรานั่งเลยป้ายจ้า พอมาถึงที่นี่นะคะ แล้วก็อ้าวมันสุดทางแล้วทำไมเรายังไม่ถึง เราก็เลยไปถามคนขับนะคะ คนขับก็บอกว่าเราพ้นป้ายมาแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเขาก็จะแวะให้เรานะคะ <laughs> มาคนเดียวก็จะมั่วๆหน่อย ไม่เป็นไรค่ะ เบ็ดก็จะหมด โอ้ ทุกคนฉันคิดว่าฉันมาถึงแล้วโอ้ยมันตอนแสง ให้ตายเธอนั่งพ้นไปเยอะแยะ เหมือนเขาจะล็อกนะคะ เราขึ้นไปดูได้ปะ ทุกคนคะตอนนี้นัดก็มาถึงแล้วนะคะ หลงไปสักไกลเลย นัดมาคนเดียวนะคะเพราะว่าคุณแม่ทำงานนะคะ ครั้งแรกก็ ทำให้เราไม่อยากไปไหนเลยนะคะ หลงเก่งจริงๆแต่ที่นี่สวยมากเลยนะคะ วัดที่นี่เหมือนบ้านเลย หาทางเข้าก่อนนะคะ ไหนทางเข้าละจ้า น่าจะเป็นที่นี่นะคะเราไปดูกัน คนเราหาทางเข้านานมาก ทางเข้าอยู่ไหน
ตั้งใจรับพรนะก่อนนะก่อนนะ รับพรนะ ยะถาวะริวหาปุราภาริปุเรนติสาคะลัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตนะอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจฉตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา
ลูกเออ
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิปริมังตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาภวินัง
ทุกคนคะตอนนี้เราก็ทำบุญเสร็จแล้วนะคะกำลัง รอรถที่จะกลับบ้าน รถจะมาอีก40นาทีนะคะ ฉันจะไม่ยอมรอ40นาทีหรอกค่ะ เหนื่อยมาก หอบกิน โอ้ย ไกลมาก ทำไมแค่ป้ายหนึ่งมันไกลขนาดนี้ โอ้ เหนื่อยมาก รู้สึกเหมือน เราเดินผ่านของมาประมาณ2ลูกนะคะ เอ้ย ร้อนมาก เขาดูเราอยู่แน่เลย ว้าว ทุกคน มางง ใช่มางงหรือเปล่า ก็ เหมือนเราเป็นตัวประหลาดเลยนะคะ บ๊ายบาย รู้สึกเหมือนตัวเอง เดินผ่านเขามาประมาณ10 ลูกแล้วนะคะ โอ้ย ไกลได้อีก นั่น เรากำลังจะถึงนะคะ ที่เรารถบัส อ๋อ สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้ว ก็อยากให้ดูวัดเฉยๆนะคะทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้นัดด้วย แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ